สวัสดีครับ เอิญขวัญแห่อายครับ ผลงานเพลงของน้องอ๊ะอายครับ ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลครับ นี่คือใจเสาะบนเกาะนาคี ผลงานเพลงที่ติดอันดับหนึ่งใน YouTube ประเทศไทยครับ มาพร้อมกับน้องมิลิน
สองมือกราบลงตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวอุดรธานีเอ่ยวจีที่เคยสัญญากลางท่ามะนาวไม่ควงผู้บ่าวมาก้มวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยัง เอาลุกขึ้นฟ้อนรำกันได้จ้า ศรัทธาด้วยใจถือมาลัยวอนเวานั่งตะมอบกอบเอาอุกอังเอาหัวใจหักลายว่าสาธุเด้อขอให้เธอทุกคนหัวใจ อย่าจากกันไกลอยู่แห่งใดให้อายคิดมา ศรัทธาสัญญาต่อหน้านาคีสถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้น ฟ้าแตกสลายดินมาลายบ่หมายถึงกันคำเมาน้องจึงตื่นกันดอนประสันดงแดงแท้ที่ ลองเตียนเทิงเสียงนกเอียงลองเตียนเทิงเสียงนกเอียงอ้อยเอียงจะมาเตียงมาแน่เตียงมาแน่กระเตียงเคียงมาแน่เตียงมาแน่กระเตียงเคียงมาแน่น้องอยากล่าจะทั่วดอกซ้อนดอกซ้อนคือดอกซ้อนดอกซ้อนเพียงก่อนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำมาจำบ่นออายที่ก็คือฝ่ายนาคีน้อยนาคีน้อย เสียงลมไววอยดังค่อยๆอ้อยอิงในภูสากุณาเอิญหัวใบไม้ฟูลวงลวง วันแม่นาคีเอิญอาคีที่กำพวงไรที่พวงได้เสา ลวงคนไม่ได้ หัวใจสองอยู่บนเกาะเจ้าแม่นาคีฟังนางฟ้าน้องไฟทักไปมีดีเศร้าก็ว่าท้อไอ้ดีคือถอดเด้อตั้งแต่ปีเศร้าอีหลีอีหลีเดชาน้องเศร้าอีหลี อีหลีเดชา ฟังเพลงแล้วหัวใจเจ้าสุข ฟังเพลงแล้วหัวใจเจ้าสุขวันคือวักย้อนคำบ่อยใช่เอ่ยพบว่าไม่เอ่ยก็เลยเลยแห่งใจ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 ไม่ต่อยแล้วว่าไม่เดินละนางนวลนวลวีนาแต่นางนวลนวลวีนาว่าถอนคำลากันเด้ออายก่อนเด้ออาย บางใบละเบิงบางหนักเจ้าบางใบละเบิงบางหนักเจ้าตั้งท่ามะนาวบ้านดุงอุดรนั่งเรือกำมากับน้องหอบใจทั้งสองมากับพ่อพรไอ้ฮักชั่วนี้รันดอนไอ้กันกรอนคำวอนบอกจา บ่จำแน่บอกคุณพี่บ่จำแน่บอกคุณพี่แม่นาคีเกียรติยังคงพนมยามือออดอนออดอนนี่ออดอนออดอนวอนไหวตั้งขาคอลูกสิโลตะเขากันคงเพื่อไอ้ลงมือนัดกันไว้นายได้เขียนให้เขาได้ยังรอเจอแต่เท่าผู้นั้นก็สัญญากันมาเด้ออาย มาเด้ออาย ขอบพระคุณค่ะ เอามวนกันต่อค่ะ เด้งดึง อุ้ย จะไล่เด้อ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บอกเห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบอกเห็นนายตาถามผู้อื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่ใสบ่เห็นไอ้มา ตามที่สุดน้องก็อยากตามหาน้องไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้ยินบ่เสียงแท้แท้ลอยไว้ ถ้าพาพ่ออายมาดอ ไปนออยู่ทาง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง เด้งดึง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  บอกกันนั่งไอ้มีผู้ แล้วผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้วแต่แต่ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาบุกดูน้องยืนดูอยู่ข้างเด่นตกตะลึงน้องว่าอยู่ถึงสัญญาและเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อายเออ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายจะเขาคนอื่นเขาบอกว่าแล้วพี่ชายน้องยังเป็นใจลายก็เจ้าไปใส่บ่เห็นอายมา บ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ จักใส่ไปแดจนว่ายังเสียแหล่หัวใจน้องก็บ่เห็นพัดมาพออายมารอไปน้ออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างไซเดอร์นัดกันอยู่ข้างไซเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้ง เด้ง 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 เด้ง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  เด้งเด้งอะเด้งเด้ง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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  แต่ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาสู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งตกตะลึงน้องว่าอยู่ถึงสัญญานัดเจอบ่เห็น บ่เห็น อายเออ ขอบพระคุณค่ะ
ขอฝากศิลปินตัวน้อยๆอีกสองคนครับ นี่คือน้องกังฟูณัฐภูมิเสียงวิหค และน้องวีต้าปวีธิดาเสียงวิหคครับ
สวัสดีค่ะ สำเนียงแมวหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคนพบสงกรานต์ผ่านมาได้มาแม่กองมาถึงแล้วน้องเบาจา เนอ ลงเธอใจหยุดสมุนตรงกลางสายน้ำแม่กองเกี่ยวใจให้ลงแม่ทางเป็นความสายน้ำตามเป็นทางทางทางใจ
ผู้ใดได้ถ่ายรูปกับหลานแล้วสลับสับเปลี่ยนอยู่ข้างหลังขึ้นมาถ่ายเด้อ
เอาบาดนี้พี่อยากพูดเดียวแบบทำให้อยากพูดเดียวแบบทำ ลำไปอีสานให้คนทางไกลไอ้สั่นละมือน้องนางคะต่างเรียงลานพาเดินเรียงให้ไหลเบิ่งยามมองอีน้องเอาหัวดอกมองอาผ้ายาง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 อยู่ข้างน้ำเกี่ยวลงไปต้องหัวใจมันละพองมาแจมพองมาแจมท้องใจน้ำบาดพอเป็นบาดคุณน้องสันน้ำพอลูกที่ฮักกระโดดลานเป่าพอ เอ้ยดอกกำลังใจไอ้มีอยู่เป็นมุงคือจังหน้าไฟนับมือยังคิดอะไรคนว่าหัวใจน้ำมันอยู่จากขอบนาเกลือยับใจจากขอบนาเกลือยับใจต้องจำใจของอายแต่ตอน
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
อ่อนอ่อนอ่อนมาลำน้องจากปีลูกของพึ่งบารมีของกับทางเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกอีกยามฟังขอให้อุปสรรคอย่างนั้นรักคืนมันกับเอาแม่ โอ้ ลมละพัดมาทั้งตอนที่หวานน้ำอายสิหวยสาวคนสวยของอีสานบ้านนาไอ้โสดแต่อีนางกันได้ใจกันไปยืนบอกให้เงินถ้ามีใจให้มันกับอีสานนั้นเงินหน่อยผูกพักหัวใจไว้นำหนองผู้สาวแม่กองกับคนโตบ่โดนพี่โหมาหาน้อง มาหา น้องเออ
ฝากอีกหนึ่งศิลปินตัวน้อยๆนะพี่น้องเด้อน้องกังฟูนัทภูมิเสียงวิหกจ้า สานต่อ กับนางเอกน้อยนางเอกสาวน้อย น้องลิต้าเสียงวิหกจ้า
สวัสดีค่ะ ลูกโยลูกโยพักผ่อนไปกันด้วยค่ะ หอดบุญเดินหกยามวันตกคำคืนน้องนี่ยืนสะอื้นจนเจ็บหนาวหักแค่น้องว่าเห็นผู้เอาให้เงาเงาตัวน้องมาลอบ่อีคนน้องบ่เจ้าคุณต่อตาลอลอลอเดี๋ยวคนมองเสียงตัวที่บังไปแต่น้องนี้ขอเมียแต่บังแม่คือกันที่ว่าและบ่ได้สักสายอ้อนภาวะจากกับแม่น้ำคำมาเบาสัญญาให้เขาเชื่อ เสียงดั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 งที่ว่าลูกผู้พังคนวิ่งสนั่นเสียงดังที่ว่าลูกผู้พังคนวิ่งสนั่นทุ่มทะยันให้ใจหันก็เลยสักสายคือจังไอใส่ เจ็บพักไล่หน้าคนคนที่ใจลืมของเรื่องของน้องน้องของมองของกระเทยจะบ่ให้ลืมเศร้าห่วงหา ไปแสนกันหัวสามสองลืมฟังอยากทุ่มหัวใจใส่ลงไปไว้ฟังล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 งที่ป่าดังฟ้าลงกันกันลอยลอยไปต่อหัวใจอายหลวงทางไอเที่ยวมองโจตรงลงตัวตรง บ่สมคำจา โอ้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  สาวโซยืนหัวยืนหัว ที่น้องเกินกับก่อนเลย ใจบ่มีมองหัว คนทวนทวนได้ใจนะ มาไปกังกันแท้ ไปของเขาคนเก่าใจเขาหักเขามันหวนใจเขาหักเขามันหวนไหลตาดำทวนไหลเดินไหลลงไหลยาวๆทั้งสี่ตรงตรงของน้อยของเขามันจะลงหอกแม่นเสียงอยากฟังเสียงหัวใจบางลงมือแม่ขอบังแฟนเสียสุดให้ไปอยู่เข้าใจของอายทุกหัวจิตใจมันต้อง ยอมแพ้ จนจำบ่ลืมใจ
อนุบาลเสียงวิหคเปิดแล้ว มาต่อกับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสียงวิหค นี่คือบอสลูกพระนิชพล คนหลายผัว
โอ้ย ชีวิตเศร้าเศร้าระทมคมคืนทุกข์มันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากลับกาย สุดเสียดายไม่ชอชบาไพ ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าทันทีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจเดเมียตัวเป็นเมียผมจะได้เงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นนักงานตั้งเอาใจมาจ่ายเงินให้เขาใส่เพราะเอาเงินแล้วยังเอาเมียก็มีมันอีหลีที่น้องเมียคอยสร้างเป็น ให้โลดเต้นกันเบาเรื่องเมียมาสร้างมาตายซ้ำตา ไปหากินผู้หญิงอื่น ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียที่รักของพี่มากลับกายสุดเสียได้ไม่ชอบจะบาไพร ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดีอาระเบียเสียใจเด้อเมียโตเป็นเมียคนจะตายให้เจ้าหัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เข้าใจเป็นนักนางตั้งเอาใช่มาใจเงินให้เขาใส่ พอเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่เป็นอีหลีที่น้องเมียหน่อยสร้างเป็น ใจโลดเต้นกันเมาเรื่องเมียมาสร้างบ่ตายทำตาไปหากิน ผู้หญิงอื่น
อ้าวสวดพี่น้องค่ะ
สวัสดี ครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องชาวอำเภอกุมภาวาปีนะครับสู้ผู้ทุกคนที่ไม่กำลังใจพร้อมทั้งพี่น้องบ้านหินฮาวนะครับแล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับได้มาทำการแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับด้านหน้าเวทีที่ให้เกียรติมานั่งรับชมหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องโศกหมันนะครับถือตามโตตรงๆทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อสาธุ
อย่าลืม
เออ สา
ไม่หยัง
บัดบอกเอาแนวนี้ขึ้นนกมือเอาไว้ไว้ดิ
เอา
บัดขอเสียงปมมือเด็ดฉีทีฉีที
ปอยคนห้ามมากัดมาจากการเสียกับเสียงดวงอย่าลืมนะพี่น้องเด้อหวดสีมา
เออ
ศูนย์สี่สี่กับสามสองเด้อ
โอ้ย มันออกไปแล้วได้สา
แต่ไกศูนย์เก้ามันออกแต่แต่มกราจะมาหอดตุลาผมตัวเลขศูนย์เก้าก็ได้
เออเดี๋ยวกูเอาหลานเอาเงินก่อนโอ้เนาะเออ
เอามือนี่ก็เป็นหลายๆก็เป็นเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้
ย่าคะ ย่า
หลายตัวมันไกลบ้าน
ย่า
ว่าอะไรคะ
เมื่อกี้มีแม่แม่ขอมา
แม่แม่ขออะไร
ว่า
ขอเพลง
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ตัวแฟน
ตัวแฟน
ลองหน่อยๆได้ว่าจ้ะ
ลองหน่อยๆได้บ่เพื่อไหนจักบาท
อีหลาลองเป็นบ่
เพื่อไหนจักบาท
บ่ให้จักบาท
บ่ให้จักบาทโอ้ยมากี่ทีเถอะ
เพิ่นให้ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ยี่สิบบาทสิลูก
ยี่สิบบาทได้ท่อนหนึ่งค่ะ
เออทอนหนึ่งนะลูก
ร้อยหนึ่งได้สามท่อน
เออหลอดร้อยเดี๋ยวสองทอน
พันหนึ่งลองจบเลยค่ะ
<laughs>
มาบอกเอาเงินเปลี่ยนแฮมันแต่ได้หน่อยนี่ไม่เอา
นั่นแหละกำลังสิบอกว่าอย่ามาเอาอย่ามาเอาร้อยหนึ่งจบเพลงเรื่องสะดอกต่อพันหนึ่งจบเพลงสะดอก
พันหนึ่ง
เอา
เออ
เอาลองเลย ป้าบวนเถอะวะ
พี่หลา พี่หลาลองเป็นบ่
อันลองดู
ตัวแฟ
โอ้ย
ว้าย เทียบขี้ดู
ไม่ก่อน
โลโล โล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 ดังคือกันอยู่นะไม่กระไดเนอะ
โลโล เออเหมือนกัน
เออ
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้องบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายนะเด้อ เล่นเยื่อนเถอะจ้ะ
ไอ้พวกเสียแบบไหน
สามชา
ตัวลูกว่าจังได้
เราเลย
จึงเลยจะกินเหล้าทุกวัน
โย่
ในยามเขานั่งกินกันก็บอกลูกทางบ้านจังได้
เฮ้ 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 เฮ้
เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบ่ หรือเอาย่านุบังใจ
เฮ้
ถ้าบ่รู้ตนอายก็ย่านยาหอย นะเด้อ
ย่านบ่ได้ดอกยาหอยข้ายางเลี้ยงหลาน
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ยินนั่น
มาจากไหนค่ะ เออถ่ายรูปได้อยู่แต่ว่าสากูเงินอย่างหนึ่งดิ
เงือดหยัง
กูกำลังร้องเพลงอยู่นี่
เป็นหยัง
ชีวิตเราเศร้าเราทมขมขื่นมีผู้หนึ่งอย่างมาจับมือเจ้าจำใครได้บ่เอาเจ้าจำใครได้บ่สิไปสามึงต้องมึงคิดว่ากูต้องตอบมาจากไหนเอาในขณะที่กูกำลังร้องเพลงอยู่เนี่ยไหม
มันก็มี มันก็มีคำตอบอยู่ได้ล่ะ
ว่า
เจ้าคือไผ่ นี่แม่
ฮะ
นี่พอดีหลานหลานกำลังอันนี้
ไม่
ไม่ไงอันนี้ขอเพลงแม่
เออ
เพลงอีหยังน้องหอยน้องหอยก็คือไม่เคยได้ยิน
เอาหอย หากก็นัดท่านนี่ขอเฟซกันแล้วเดี๋ยวเด้อ
ว้า
ฮะ เออตอนนี้มันหำหน่อยยุ่งใจขึ้นมามันหำใหญ่แท้ละ ไม่ยังอีกนี่ โอ้ยเบิดตนเบิดตัวมีซ้ำนี่เนาะ <laughs> โอ้กูเมื่อยในเทศบาลนี่สังเหตุเนาะ ผู้ใดเทศบาลหีเฮา
ไม่หยัง
นี่เห็นบ่นี่
เอ้หยังน่ะ
บักสมสามน้อยแกง่วงพะนะ เฮ็ดดี
ถ้าลองนี้จบพันหนึ่งจ้ะแม่
<laughs> เฮ็ดดีแต่เนาะเอียงก่อหอยหอยยังก่อ ยังน้องหอยน้องหอยยังก่อ
มันหอย น้องหอยน้องหอยเป็น
เออ
ล่างเป็นยุติ
มันคือตัวมันจะไรก่อน
โอ้ย
อ่า
ของสีร่องไหม
น้องคน น้องคนเกษตรวิสัยให้แฟนของไอ้บอกให้แฟนจากกันไว้ งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนคอนคอยติดคืออย่างอายทุกตา แข่งเรือ ชีวันไหล นั่งมองพี่พายทุกทุกลำแล่นผ่าน มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายกลัวเขิน เป็น กำลังใจให้ ก็ให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมันเงิน ถ้าไอ้แพ้เป็นลมเป็นแห้งเชียร์เกิน อย่าสตานึกอายขมเมาทุกเพลง
คือบวชกับเพลง
อย่าสตา นึกอายขมเมาเพลง
ไม่หยังแหละ
เมีย
เออเอาเอาไล่งานตัวไล่งานตัวก่อน
เออเอาเอาเอาไล่งานตัวกับพี่น้องกัน เอาเริ่มต้นจากนี่บักลาครับแพง
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูนภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
คร
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแม่ขวัญนะครับขอบคุณครั
ับ คร บั
บ
น้องกังฟูครับเมื่อนี้หยุดเรียนกันเลยได้มานะครับจากทางหนองบัวลำพูบักลาเยอะเพื่อได้กับลูก
หลายอำเภอครับ
เอาคือหลายอำเภออำเภอไหนเนี่ย
อำเภอโนนสังกับอำเภอหนองวัวซอครับ
โอ้ยสา
ไม่หยัง
มาหลายเจ้า
กินข้าวไรเพื่อนพอแล้วบอกได้หน่อย
ที่รีอยู่เขาคือว่าน้องกังฟูเอลดีแท้ เดิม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 เชอะเดิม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 เคยถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้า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 
เป็นหยัง
เบิ่งซ้ำนี่พ่อ
เป็นหยัง
กูขึ้นอยากหาเงินแต่งเมียมัน เป็นเอลดี น้องกังฟูน้องหยังบัดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายไฝค่ะ
ว้าย ยายไฟจังไหนเดี๋ยวนี้ซื้อเจ้าของไม่รู้
เออ
เพียงว่าหาอย่างยายไฟเราเถ่าแล้วคุณน่ะเรานอนโกกเด็กน้อยอยู่คุณ เออ
สวัสดีค่ะ น้องวีตา ปวีธิดา เสียงวิหคค่ะ
เออ
ลูกหลานชาวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
อ่าน้องวีตาน้องไหนบัดนี้
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า น้องเออายหลานลุงกีน้องไม่ปีศูนย์จ้า
ไผก่อ
กูสิได้ดูว่า
<laughs> น้องมีลิน
หลานลุงก
หลานีลูกกี
น้องเออาย
น้องแย่อาย
น้องไม่ปีศูนย์จ้ะ
น้องไม่ปีหา น้องไม่ปีศูนย์ปีศูนย์แม่มึงถือผู้ใดภาพวะ <laughs> ลูก
เอาวะ
ลูกอีไม้ เออเอาอีหลาคำแพงไผละเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยายสาค่ะ
โอ้
ว้าย
เห็นว่าไม่ไงพวกงามก็จากซื้อสาขึ้นไม่ไงเห็นจังไหนอ่ะ
นาบ่ได้คือซาลาเปาจะไปคือยายสาได้จังได เอา
สวยกระดอก
เอาเร็วๆ
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยขอขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณยายครูพันธ์ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณพี่น้องปองไปสุภูทุกคนที่มาให้กำลังใจหลานๆนะครับพี่น้องยะถือยะทราบความไรเดียงสาของเด็กหน่อยด้วยครับเด้อเราก็ยะถือยะทราบความบาปความปวงของยายสาพร้อม นะครับจะได้กับฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีหลาออกอีกช่วงหนึ่งช่วงใดก็ลูก
ออกทรงล้ำเลืองต่อกอดทำนองขอนแก่นค่ะ
รับเรื่องอย่างลูก
อิทธิพลคนเสือศาสตร์น้ำตาโสเพณีค่ะ
อีหลารับเป็นอย่าง
ดวงแก้วลูกแม่งามตาค่ะ
ตีเรื่องนี้มิโสเพณีผู้ใดเป็นกะลีละ
ญานุค่ะ
ไว้ อีกและบอก <laughs> ถา
แม่ง
บอกหลานเด็กกูเนี่ย
บอกแม่
กูสีบ่เคยได้เงินจากเทีย ว่าเป็นกะลี
แม่หยัง
เออ
แม่แกล้งตัวเขาเอิญเอ้าพี่น้องค่ะ
เออ
เอาไปซ้ำนี่ก่อนนะช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเขา
ครับ